ยูทูบเหรอ
ครับ
ช่องอะไร
ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่ง <laughs> สวัสดี สวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้ช่อง adiyaontour ครับก็พาเพื่อนๆมาทัวร์ที่วังเวียง ซึ่งเป็นทริปแรกที่เรามา วังเวียงก็ พอดีเจอน้องๆเนี่ยฮะเขาจะแนะนำไป เที่ยวที่ ตรงไหนเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
กลางนา
กลางนาเนี่ยตรงบริเวณกลางนาน้องบอกว่าวิวสวยงาม แล้วก็มีวิวภูเขาด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคเนี่ยน้องเขาแนะนำเมื่อกี้เราเจอกันที่สะพาน ตรงข้ามแม่น้ำซองใช่ป่ะเป็นแม่น้ำซอง
ไปเรือ
เราเจอกันรอบหนึ่งแล้วแล้วน้องก็กระโดดลงน้ำด้วย เนี่ยตัวเปียกปอนมาแล้วก็ เดี๋ยวจะพาไป กลางนานะครับ ก็ เดี๋ยวน้อง นำหน้าเลยครับ เดี๋ยวพี่จะปั่นตามช่วย อย่าขับเร็วมากนะ แสดงว่าฝนตกหนักใช่ไหมเนี่ยน้ำเจิ่งนองเลย เมื่อคืนฝน อ๋อเหรอโอเคเดี๋ยว เราไปเลยครับเพื่อนๆครับ เนี่ยเราจะ ไปกลางนาครับ น้องบอกว่าวิวสวยงาม เราก็เลยจะ ปั่นจักรยานเนี่ยตามน้องเข้าไป สวัสดีต้องบอกว่า วันนี้ รู้สึกว่าชิลๆมากเลยครับ ได้มาเที่ยวที่วังเวียงก็เป็นครั้งแรกของช่องเราที่มีโอกาสได้มาเที่ยววังเวียง เราเจอผู้คนที่ใจดีแล้วก็เป็นมิตรที่คอยช่วยเหลือเรานะฮะ ที่คอย ช่วยเหลือในเรื่องเส้นทางหรือสถานที่ต่างๆ ที่เราไปไม่ถูกก็จะมีน้องๆ คอยแนะนำนะอย่างน้องสองคนเนี้ย
ระวังรถชนนะพี่
พี่ต้องชิดซ้ายหรือขวา
ขวา
อ๋อโอเค ขับขวา <laughs> โอเค ที่สปป.ลาวเราต้องชิดขวาครับเพื่อนๆฮะเมื่อกี้เราขับชิดซ้ายเราก็ เดี๋ยวรถเฉียวได้ เพราะฉะนั้นต้องขับชิดขวา
อีกนิดเดียวพี่ใกล้ถึงแล้ว
น้องบอกว่าอีกนิดเดียวใกล้ถึงละโอเค เราจะตามน้องไปเลย สวบเราปั่นจักรยานมาเนี่ย ไปเลยครับน้อง
ตรงไปข้างหน้าก็ถึงแล้ว
ตรงไปข้างหน้าน้องบอกตรงไปข้างหน้าอีกนิดเดียวเดี๋ยวไปฉลองขนมกันเนี่ยพี่มีขนมมาเลี้ยงด้วยเห็นไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก็ไปกินขนมกันนะ โอเค นี่ครับ อากาศดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ครับ
พี่มาวังเวียงนานยัง
เพิ่งมาวันแรกเนี่ยครับน้อง
ครับพี่ชิดเข้ามาอีก
ครับครับ
เดี๋ยวรถเกาะพี่ไป
น้องบอกว่าเดี๋ยวรถเกาะ เดี๋ยวรถเกาะไป <laughs> ให้ชิดขวานิดนึง โอเค ก็ข้างหน้าเนี่ยฮะก็จะเห็นวิว
โอ้ยได้คิวแล้วเนี่ยพี่ถึงแล้ว
อ๋อเนี่ยน้องบอกว่าถึงแล้ววิวกลางนาตรงเนี้ย อ๋อถึงแล้ว เนี่ยฮะวิวกลางนาแสงอาจจะสะท้อนนิดนึง ตรงนี้ครับเพื่อนๆครับก็จะเป็นเนินภูเขา น้องจะกลับเลยเหรอ
ไม่ครับผมจะเล่นอยู่ตรงนี้
โอเคน้องก็จะจอดเล่นอยู่ตรงนั้นก่อน โอ้เนี่ยครับเพื่อนๆครับวิวครับ เป็นวิวกลางนาก็ แต่ว่าแสงมันจะสะท้อนนิดนึง เนี่ยฮะ ก็วิวก็สวยงามได้บรรยากาศมากครับเพื่อนๆครับ เนี่ยครับตรงนี้มี ไม่ทราบว่าเป็น แผงขาย ผักขายอะไรของ ชาวบ้านหรือเปล่าครับหรือว่าเป็นที่จอดรอรถเมล์อะไรหรือไม่ก็ไม่รู้ครับเนี่ยฮะแต่ว่าวิวก็สวยครับเนี่ยฮะ หญ้าไอ้ไม่ใช่หญ้า <laughs> เบลอแล้วเบลอแล้ว <laughs> ข้าวกำลังงามเลยครับเนี่ยฮะ เนี่ยมีรถมา สบายดี สบายดี <laughs> โอเคครับขอบคุณครับเนี่ยฮะ ชาวบ้านกำลังกลับเข้าบ้านฮะ เย็นแล้วนะฮะ น้องๆเขาจะเล่นกับเราตลอดครับเพื่อนๆครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวเราไป เดินเล่นกับน้องดีกว่า ก็จะถือว่าคลิปนี้เราจะไม่ถ่ายยาวมากครับเพื่อนๆนะเพราะว่า เราจะถ่ายเป็น ช็อตเป็นช็อตไป ตรงนี้เขาเรียกว่าวิวกลางนาใช่ไหมครับ อ๋อเป็นวิวกลางนานี่ฮะสวยครับเพื่อนๆนะ เป็นมีภูเขา เนี่ยวิวภูเขาล้อม เนี่ยฮะล้อมวังเวียงทางโน้นก็ยังมีครับเพื่อนๆนะสูงมากเนี่ยอ้อมมาทางนี้
ตรงนั้นเขาเรียกว่าผาแดง
ตรงนี้ผาแดงอ๋อเนี่ยฮะ ชื่อผาแดงครับที่น้องๆบอกเนี่ย ข้าง
ไปทางนู้นก็บูรกูล
บูลากูลอ๋อบูลากูลต้องลงไปอีกใช่ไหมครับ
ครับไปอีกลึกเลย
อ๋อไปอีกลึกอีกไกลอ๋อบูลากูลก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม อีกแห่งหนึ่งที่เป็น เขาเรียกอะไรเป็นแลนด์มาร์คที่น่าจะมา เที่ยวชม ไอ้นั่นแพะเหรอแพะ
แม่ผมเองครับ
อ๋อแบ้ของน้อง
นั่นไงครับบ้านผมอยู่นั่นไง
อ๋อเนี่ยบ้านน้องเหรอครับ
ไม่ใช่นี่ตรงนี้
ไหน
นั่น
อ๋อตรงนี้
บ้านไม่สวยนั่นแหละบ้านผม
อ๋อ <laughs> บ้านอ๋อบ้านไม่สวยแต่ว่าก็เป็นบ้านที่อบอุ่นไงครับ
ใช่
ก็เป็นถือว่าเป็นบ้านน้องชื่ออะไร
ชื่อเทพครับ
น้องเทพเนี่ย
ชื่อวุฒิ
น้องวุฒิ
ใช่
ว้าวยินดีที่รู้จัก What's up man What's up man โอเคเป็นไกด์นำเที่ยวให้เป็นไกด์จำเป็นให้กับช่องของเราเนี่ยฮะ ก็เดี๋ยวว่างก็เข้าไปชมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะอัปโหลดลงในช่อง YouTube ช่อง adiyaontour ก็ขอบคุณ น้องเทพ น้องวุฒิที่พามาที่วิวกลางนาวันนี้ ก็มีอะไรจะแนะนำพูดถึงคนไทยให้มาเที่ยวไหมครับ พูดหน่อยครับ คนไหนก่อนครับไม่ต้อง
มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ
พูด
ประเทศลาวสวยครับ
ประเทศลาวสวยพูดไทยได้ด้วย
เอาคนนี้หน่อยสิ
น้องวุฒิ
ก็มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ ก็สวย ดี แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะให้มาเที่ยวชม ครับ
โอเค ก็เป็น หนุ่มสปป.ลาว สองคนที่พาเราเที่ยววันนี้ที่พามารู้จักกับ กลางนาตรงนี้แล้วก็ก่อนจากก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์กด sub ตรงนี้ด้วย
subscribe
subscribe ด้วย ช่อง adiyaontour แล้วก็น้องเทพน้องวุฒิวันนี้ต้องลาคลิปนี้ไปก่อนลาก่อนครับบ๊ายบาย
จะไปเครื่องเหรอ
ช่องadiyaontourเพื่อนๆครับตอนนี้เราอยู่ที่วังเวียงครับก็ มีโอกาสได้มาเที่ยวที่วังเวียง ตอนนี้อยู่กับไกด์ท้องถิ่นนะครับชื่อน้องวุฒิกับ น้องเทพเนี่ยฮะก็นั่งรออยู่ตรงนี้ก็ เมื่อกี้น้องๆก็พาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้ก็จะเป็นวิวกลางนาแล้วก็ ก็จะมีบรรยากาศที่แบบ สบายๆชิวๆบ้านๆครับเพื่อนๆนะตรงนี้ก็ เมื่อกี้ น้องเทพพาเดินสำรวจกลางนาแล้วใช่ไหม บริเวณตรงเนี้ย เหนื่อยหรือยังกินขนมไหม
ไม่เหนื่อยเลย
<laughs> ยังไม่เหนื่อยเอาบอกว่ายังไม่เหนื่อย ก็ถ้าเหนื่อยก็กินได้นะขนมเนี่ย ยังไม่เหนื่อยยังไม่เหนื่อยใช่ไหมไม่กินใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคยังไม่กินเนี่ยเพื่อนๆครับที่เพื่อนๆมองเห็นเห็นไหมเนี่ย ผาแดงนะฮะ ตรงนี้มีการ ให้บริการการปีนผาด้วย ตรงนี้ฮะ ให้ปีนผาด้วยแล้วก็ เมื่อกี้น้องเทพก็จะพาขึ้นไปปีนผาด้วย <laughs> แต่ว่าเราไม่มีเวลาครับเพื่อนๆครับ ใช่ไหม
ใช่ครับ
เรา ไม่มีเวลาอยู่วังเวียงครับ เรามีเวลาแค่วันเดียวครับ ทักทายแฟนๆหน่อยสิครับ
สวัสดีครับผมชื่อเทพนะครับ
แค่นี้เหรอ
ใช่ครับ
หนุ่มวังเวียง
แค่นี้แหละ
แค่นี้ไม่มีอะไรจะแนะนำให้ คนมาเที่ยวเลยใช่ไหม
ไม่มีแล้วครับนึกไม่ออกแล้ว
ไม่มี นึกไม่ออกโอเค น้องเทพบอกนึกไม่ออก แล้วน้องวุฒินึกออกหรือยัง
มันมีเยอะเกินอ่ะ
น้องวุฒิก็นึกไม่ออกเหมือนกัน มีเยอะเกินเมื่อกี้บอกว่ามีเยอะเกินก็โอเคก็ เราเชื่อครับเราเชื่อว่าวังเวียงมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะแล้วก็เต็มไปด้วยธรรมชาติสวยงามแล้วก็ตรงเส้นนี้ครับเพื่อนๆก็ไปอีกลงไปเรื่อยๆก็จะเป็นบุรากูลนะ ก็ไปอีกไกลเหมือนกันที่น้องก็บอก เราปั่นจักรยานไปไม่ถึงครับต้องไปรถจักรน้องบอกว่าไปรถจักร ก็ ไว้โอกาสหน้าเราจะ ปั่นเราจะใช้รถจักรไปครับ รถจักรนี่ไม่ใช่จักรยานนะเพื่อนๆนะเป็นรถ มอเตอร์ไซค์นะที่สปป.ลาวจะเรียกมอเตอร์ไซค์ว่ารถจักร ไม่ใช่รถแทรกเตอร์รถอะไรนะฮะเป็นมอเตอร์ไซค์ครับ ก็ผมเพิ่งทราบเหมือนกัน ผมเพิ่งทราบจากน้องเทพเหมือนกัน โอเคครับก็คงจะเป็นทริปสุดท้ายแล้วแหละครับเพราะว่าตอนนี้มันก็แสงเริ่มจะหมดแล้วตอนนี้เวลา 6:25 น.ครับเราอยู่ที่วังเวียงครับก็เป็นเมืองท่องเที่ยว ระดับท็อปของสปป.ลาวแล้วก็มีนักท่องเที่ยวก็ รู้จักวังเวียงเป็นอย่างดีเพราะเป็นเมืองที่สวยงาม ท่ามกลางบรรยากาศหุบเขา ลำเนาไพรแล้วก็มีแม่น้ำไหลผ่านกลางเมืองก็คือแม่น้ำสองที่ เราพาเพื่อนๆพาไปเดินเมื่อสักพักหนึ่ง ก็ก่อนจากนะครับก็อย่าลืมฝากไลค์ ฝากแชร์ฝากซับตรงนี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย